โอเค ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเช่นเคย Moe Day นะครับผมนะ โอ้โห บอกเลยว่าวันนี้เราก็จะไปอยู่ในส่วนของ skin LINE Friends ของตัวกีตาวิทยานั่นเองนะครับนะ โอ้โห คือตัว crossover ของ LINE Friends ของตัวเนี้ยคือมาในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เข้าเซิร์ฟของเอเชียที่ไม่ใช่ของญี่ปุ่นเนี่ย มันก็จะไม่มีขายในร้านค้าครับ แล้วก็เป็น skin crossover ที่มาแล้วแล้วก็ไม่น่าจะมาอีกนะ เออเป็นไปได้ที่จะไม่มาอีก แล้วก็สามารถซื้อได้ที่เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับนะ เพียงแค่เรากดเปลี่ยนภาษาแล้วก็สามารถเข้าไปซื้อได้เลยนะ แต่ในตอนที่ผมลงคลิปในตอนนี้เนี่ย น่าจะซื้อไม่ได้แล้วนะ ผมคิดว่าน่าจะซื้อไม่ได้แล้วนะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นให้ดูกันสักหนึ่งเกมนะ ก็อยากให้เพื่อนๆดูกันไปก่อนนะครับว่าตัวแอนิเมชันของนางเนี่ยเป็นยังไงนะ <laughs> โอเค ดูกันครับผม อืม ตัวนางเนี่ยก็จะแบบใส่ชุดฮูดเป็นกระต่ายเนาะ เออ ตัวตัวละครของ LINE Friends ตัวเนี้ยเป็นกระต่ายนะครับโพนี่นะ อ่า ใครที่ใช้แอปไลน์บ่อยๆเนี่ยน่าจะรู้นะครับว่า เออแบบจะมีสติ๊กเกอร์ที่แถมมาฟรี ก็จะมีโกโคนี่ด้วยนะ น่ารัก อืม แล้วก็พอตัวโมเดลที่เขาเอามาทำในอะไรนะ Identity V นี้ก็ไม่ใช่แบบว่ากะโหลกกะโหลกเลยนะ สวยเหมือนกันนะ โอ้โห ช่างหาเรื่องนะกีตา <laughs> ก็น่ารักมากเลย โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่านะครับผม ไปกันเลยจ้า โอเคครับผมเราเจอในของของด่านอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ไอ้ด่านสวนสนุกทานแสงจันทร์นะ โอเค เดี๋ยวผมเซตแมลงไว้ก่อน อืมเซตแมลงไว้ ดักไว้นะ เวลาเราเจอ hunter เนี่ย เราจะได้วิ่งไปทางนี้นะครับ เขาจะได้แบบว่าติด slow เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเรายังไม่โดนตีสักคนเลยว่ะ ของจริงว่ะ ผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายอ่ะโดนแล้วอ่ะ โอ้ คนคุณสงสารโดนนะ เอาวะ คุณ คุณตอนนี้มันจะไม่มีความหมายยังไงเพื่อนนะ <laughs> อ๋อ แต่ว่าเกมนี้กลัวชดแผลหนักมากเลยนะ ยกเว้นตัวเรานะครับนะ คนคุณสงสารเนี่ยชดแผลได้สี่ครั้งเลยนะด้าต้องตีสามครั้ง เสียต้องตีสามครั้งนะ ถ้าเผลอๆเนี่ยเอด้าอาจจะโดนตีสี่ทีนะ คนคุณสงสารก็เยอะกว่านั้นนะ เพราะว่ามีเสียคอยค้ำนกครับผม โอ้โห นกส่งไอ้เสีย เอ้ย ส่งไอ้เสียอะไร คนคุณสงสาร ยัง ยังไล่ไม่ได้เลยอ่ะ เออ เนี่ย เวลาเจอเกชานะครับ เวลาเจอแบบทีมชดแผลเยอะๆเนี่ยบอกเลยว่าโคตรเสียเปรียบเลย อ๋อ โอ้ อ่า นาน่า โอ้ย โอ้ย ใครเดินผ่านมา ใครเดินผ่านมากันเล่า โอ้โห เราไปตรงที่เราเซ็ตสถานที่ไว้แล้วครับเพื่อน เพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับ อ้าว เอาว่ะ เอาว่ะ เราเก็ตแมลงไว้แล้วนะ กูดาวจะมาแล้วผีเสื้อผมเล่นกีชาบ่อยนะเดี๋ยวเขาจะตีแมลงอ่าเก็บครับผม เอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้โหไม่ได้นะ ฮัลโหลยังไงอ่ะอุ้ยโดนว่ะผมว่าน่าจะโดนทีหนึ่งนะเฮ้ยเราเกาะไม้ได้อยู่ อ่ะไม่โดนนะ ยังก่อนนะโอ้ไปก่อนไปก่อนไปก่อนไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วเจอมันใจร้ายเกินไปนะเกชาถึงกับพังไม้ของเราเลยเหรอโดนทีหนึ่ง โอ้ยอุ้ยแมลงไม่ออกด้วยนะเมื่อกี้โอเค เวลาเจอเกชาเนี่ยพยายามเล่นแมสที่มันเป็นแมสทึบนะครับหรือว่าแมสที่แบบว่าไม่ได้กว้างจนเกินไปให้นางเล่นได้นะโอ้โหยังไงยังไงโอ้โหจะเหลี่ยมไม้กับผมเลยครับยังไงโอ้โห เฮ้ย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 เอาวะเอาเกินไปเกินไปแล้วเกินไปแล้วเกินไปแล้ว <laughs> พังไม้เหรอพังไม้ก็ย้ายไม้สิครับแจน กูดาวผีเสื้อยังไม่มาใช่ไหมล่ะเหลือหนึ่งวินะมาแล้วนะเขามาแล้วนะโอ้โห ยังไงก็พับหน้าไปอุ้ยไม่ได้ไม่ได้พุ่งไม่ได้นะพุ่งได้ก็เกินไปนะพุ่งได้ก็เกินไปนะอ่ะน่า ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจุ้ยไปแล้ววิ่งเฮ้ยตามตามอยู่ตามอยู่ จอดแมลงไว้ตรงนี้เลยจอดแมลงไว้ตรงนี้เลยครับโอ้ไม่ให้ตีนะ อย่าทำร้ายแมลงเรานะโอ้โห ไปเลยไปเลย เอ้า <laughs> กดไม่ทันจริงๆว่ะ โอ้เอาอะมากันทั้งหมู่บ้านเลยเอด้า <laughs> อีไลโอ้โหนี่มันหมู่บ้านคน family แต่ว่าเครื่องถอดรหัสเนี่ยเหลือสองเครื่องแล้วนะครับถือว่าเร็วอยู่นะเอาเรื่องเอาเรื่อง เอาวะเคลียร์แบบช่วยแบบโคตรเร่งเฟสเลยโอ้ แต่ว่าเป็นไปได้ที่เขาช่วยเร่งเฟสก็ดีอยู่นะเพราะว่าอาจกีชาอาจจะมีพังเครื่องนะครับแต่ก่อนอื่นเลยไม้ตรงนี้ใครเล่นไปหมดเลย <laughs> ไม้ตรงนี้ใครเล่นไปหมดเลย เอาว่าคนใจร้ายอย่างเธอเล่นไม้ไปหมดเลย โอ้โหแล้วเราจะไปจุ๊บยังไงล่ะครับ เออนะครับเวลาแบบตัวช่วยมาช่วยเนาะติดสถานะใช้เนี่ยพยายามถ้าเรารู้ว่าตัวเราโดนโซนเครื่องเนี่ยเออแล้วก็เวลาได้เจอกีชาเนี่ยส่วนใหญ่นะเขาจะเล่นพังเครื่องถ้าเราโดนช่วยติดใช้แบบทันทีแล้วอ่ะกีชาจะไม่มีโอกาสได้ไปพังเครื่องนะครับก็เราก็พยายามวิ่งฉีกนะอย่าไปล้มตรงโซนเครื่องตรงที่เราเพื่อนเราปั่นไม่งั้นเครื่องมันจะไม่ทันนะเพราะว่าเพื่อนเราต้องย้ายเครื่องไปเปิดเครื่องใหม่นั่นเองโอเคมีการจุดเครื่องมาเรียบร้อยแล้วจ้า เอาวะ แต่ว่าไม่มีใครเซ็ตประตูเลยดิโอ้โห จะรอดไหมเนี่ย <laughs> พูล่าเปลี่ยนเป้าหมายระวังรอบเปิดดิอ้าวโน่โดนไปแล้วอ่ะเอด้า ผมเล่นในส่วนของกีตาร์เป็นสามหกเก้านะครับนะก็จะเป็นสามหกแล้วก็เน้นไปทางเก้าตอนสไลด์ไม้นะ ไม่มีสปรินต์หน้าต่างนะครับ จะหาของก่อนเผื่อเวลาไว้ว่าเราจะเจออะไร เจออะไร เจออะไร อ๋อเจอน้ำหอมโอเค จะเอาแมลงเอาแมลงไปหลอกล่อ ไอ้จริงตัวกีเก่าวิทยาเนี่ยผมเองก็เล่นไม่ได้เชี่ยวชาญหรือว่าอะไรมากนะคือก็เล่นตามภาษาที่ผมเข้าใจอ่ะ คือเพื่อนๆบางคนแบบเบกิกะเนี่ยอาจจะขัดใจนิดนึงนะต้องขออภัยด้วย อ๋อไอ้ท่านู่ดูดูพาเกียร์มานั่งตรงไหนอะ โอ้พามานั่งม้าหมุนนะได้อยู่แบบนี้เดี๋ยวเราแคปบุไว้ อ่าเขาไม่เห็นหรอกนะ ถ้าเห็นก็แปลกนะโอ้มันจะตี แมลงของเราหมดแล้วนะ อันออกไปแล้วอ่ะเออลาบแซ่บอะครับก็มาดีครับแอบแซ่บนะ แซ่บเลยเสียรีบไปเลยโอ้โหเรียบร้อยครับผม เพราะว่าผมแคมป์บุกตรงนั้นนะก็คือว่าตัวอะไรนะเกชาเขานึกว่าผมจะไปช่วยเอด้าไง <laughs> ก็เอาน้ำหอมมาเลยแล้วผมก็โดนสาปด้วยนะ อ้าวะผมว่าไม่รอดแล้วนะครับจังหวะนี้โอ้ย โดดไม้โชว์มาหนึ่งทีก่อนนะ ก็มาดิจานก็มาดิแชมอือหือ ฉีดน้ำหอมฮะแล้วก็โดดโดดโดดจริงโดดจริงอ่ะอ่ะกล้าลงมาไปละกล้าลงมาไปละเอาผมว่าลงผมว่าลงอ่ะน่าอย่างไหนอย่างก่อนนะอุ้ยติดติดนิดนึง ติดนิดนึงมัวแต่พูดโอ้ยยังไม่โดนอ่ะน่า จะมาพุ่งกับผมเหรอเฮ้ยเฮ้ย ใช่ เฮ้ยแต่ว่าเพื่อนช่วยกันสามคนเลยนะเว้ยเฮ้ยคุ้มหมอกีชาคุ้มหมอ เอาว่ะกาแดงหมดแล้วด้วยนะ เอาว่ะกาแดงหมดแล้วด้วยนะผมว่าชัวร์ชัวร์เลยว่ารอดกันหมด อ๋อโอเคครับผมก็น่าจะรอดกันหมดเลยนะสามคนนี้นะครับใครชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะจะได้ไม่พลาดการอัพวิดีโอใหม่ๆของผมนะอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับช่วงนี้คนไม่รู้กดสั่นกระดิ่งบ้างไหม <laughs> คิดถึงเหงาเหลือเกินคนดูหายไปไหนหมดแล้ว <laughs> โอเควันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า จะพยายามอัพบ่อยๆนะ